เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีชามยักษ์ใครคิดถึงร้านเราอ่ะต้องมาที่นี่ ลูกค้าเข้าเยอะเลยตั้งแต่วันแรกเลยทำไม่ทันเลยค่ะ คิดเองหมดเลยค่ะ ก็มีปรับสูตรพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆ เมนูที่ร้านถ้าเป็น signature ของร้านเลยจะเป็นโคตรยักษ์ชามมันใหญ่ก็มันกินได้หลายคนค่ะ มีน้ำต้มยำแล้วก็หม่าล่าที่โดดเด่น น้ำหม่าล่าของเราจะออกดูนัวค่ะ หอมนัวชาชาลิ้น มีเมนูเป็นปลาหมึกยักษ์ค่ะ ที่ตอนนี้เป็นกระแสมากที่ลูกค้ามากันเยอะก็เพราะว่าเป็นปลาหมึกลูกค้าส่วนใหญ่ชอบค่ะ ดีใจมากๆ ก็มีกำลังใจแล้วก็ชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะขามนะคะ เป็นเจ้าของร้านเกี๊ยวต้มยำหม่าล่าสุพรรณบุรีค่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือเราเป็นพนักงานประจำค่ะพี่ แล้วก็ทีเนี้ยรู้สึกว่ามันก็เท่าเดิมเท่าเดิมเรื่อยๆ มันจะไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เราเป็นลูกคนเดียวด้วย แล้วก็อยากกลับมาดูแลพ่อกับแม่ที่บ้าน ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเราลาออกดีกว่า เราออกมาดูแลพ่อกับแม่ด้วย แล้วก็มาลองเปิดร้านเล็ก ๆ ของเราดู ตอนนั้นถามว่าเราเอาลาออกมาเราก็ไม่มีเงินเก็บค่ะพี่ ก็เลยเริ่มต้นด้วยการไปกู้เงินมาก้อนหนึ่งไปกู้มา สองหมื่น แม่ก็เลยบอกว่าลองมาเปิดที่บ้านดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองดู ร้านเปิดเข้าปีที่สองแล้วค่ะพี่ ตอนแรกก็ไม่คาดหวังว่าจะมีลูกค้ามาเยอะ ใช่ค่ะ ขายดีมาตั้งแต่วันที่เปิดร้านเลย ปรับสูตรพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆ ทุกเช้าทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีการปรุงใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้ตวงสูตรของทุกวันทุกวันให้มันเป๊ะเพื่อมันจะได้คงที่ ก็คือก่อนที่จะเปิดวันแรกค่ะ ก็มีการโพสต์โพสต์เฟซทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะค่ะพี่มันหาได้ทั่วๆไป แต่ว่าอะไรที่มันสร้างความแปลกใหม่ให้ลูกค้าเราเข้ามา เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีชามยักษ์ใครคิดถึงร้านเราอะต้องมาที่นี่ เมนูที่ร้านถ้าเป็น signature ของร้านเลยจะเป็นโคตรยักษ์ค่ะ โคตรยักษ์เนี่ยจะเป็นเป็นชามยักษ์ใช่ มันจะเป็นน้ำต้มยำ น้ำต้มยำของเราเนี่ยเราจะทำพริกเผาเองคั่วเองทุกอย่างทำเองหมดเลย ชามมันใหญ่ก็มันกินได้หลายคนค่ะ ในหนึ่งชามถ้าเป็นเมนูโคตรยักษ์อะค่ะพี่ มันก็จะเลือกเส้นได้สามเส้น เส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นมีขาวค่ะพี่ มีเหลืองที่ร้านจะใช้เป็นมีเหลืองแบนเส้นแบนใช่ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำต้มยำของที่ร้านเรา ต้มยำของเราจะรสชาติเข้มข้นค่ะพี่ จะปรุงรสชาติจัดจ้านคุ้มได้อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างในโคตรยักษ์ เครื่องทะเลก็จะมีครบเลย น้ำต้มยำครบเลย แล้วก็จะมีเมนูหม่าล่าหม้อไฟค่ะ มีน้ำต้มยำแล้วก็หม่าล่าที่โดดเด่น น้ำหม่าล่าของเราจะออกดูนัวค่ะ หอมนัวชาชาลิ้น มีเมนูเป็นปลาหมึกยักษ์ค่ะ ที่ตอนนี้เป็นกระแสมากที่ลูกค้ามากันเยอะก็เพราะว่าเป็นปลาหมึก เพราะปลาหมึกของเราเนี่ยเราจะสั่งมาจากใต้ ราคาจะอยู่ที่ตามน้ำหนักปลาหมึกเลย เริ่มต้นที่ สามสิบ บาทค่ะ ก็จะเป็นเมนูหมี่เกี๊ยวหมี่เกี๊ยวก็จะเป็นเลือกได้น้ำต้มยำน้ำใสโฟแดงโฟยำ ผลตอบรับดีมากค่ะ ช่วงนี้มันเป็นกระแสด้วยอะค่ะพี่ ลูกค้าประจำก็มีมาเรื่อยๆ ขาจรก็มีเพราะว่าเราขยันโพสต์ทุกวันทุกวันทุกวัน จุดเด่นของที่ร้านเราน่าจะเป็นรสชาติต้มยำ เคล็ดลับน่าจะอยู่ที่ความใส่ใจ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบค่ะ ก็ดีใจมากๆ บางคนก็คือแบบว่ามารีวิวในเพจให้อย่างเงี้ย ไปกินมาแล้วค่ะ อร่อยมาก เราก็มีกำลังใจแล้วก็ชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะ เกี๊ยวต้มยำหม่าล่าสุพรรณบุรีนะคะ พิกัดร้านจะอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีค่ะ ร้านจะหยุดทุกวันอังคาร จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สาม เก้า หก หก สาม ค่ะ ถ้ามาไม่ถูกสามารถค้นหาใน Google Map ได้ จะเป็นชื่อร้านเหมือนกัน เกี๊ยวต้มยำหม่าล่าสุพรรณบุรีค่ะ อยากให้ลูกค้ามาที่ร้านเราเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆของเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจมากๆกับครอบครัวนะคะ ก็อยากให้มาลองชิมน้ำต้มยำน้ำหม่าล่าของเราดู เพราะว่าเราตั้งใจมากๆ ก็อยากให้ลูกค้าลองมาชิมดูค่ะ